โอเคครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ผมจะก็เรียกว่าด้วยเรื่องของการ defining นะครับตัว route หรือ route นะครับก็คือการระบุ path ในตัว Next.js นะแบบใหม่นะครับ ก็เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเรามาดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ของทาง Next.js ได้เลยนะครับ ใน part เนี่ยก็น่าจะกดมาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ get started แล้วก็มาที่ routing นะฮะ แล้วก็ define route เอกสารเขาเนี่ยทำให้จะดีนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเหมือนกับตัวอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากรูปภาพเนี่ยน่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการจะ define นะครับ route นะครับที่เหมือนกับว่าพิมพ์ขึ้นมา อันนี้คือตัว route ถูกต้องไหมครับ slash dashboard แล้วก็ slash setting นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาอย่างหน้านี้ได้เนี่ย เราก็ต้องมีการทำการสร้างโฟลเดอร์ตามที่เขาบอกนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะลองทำแบบนี้ดูเนี่ย เราลองมาทำความเข้าใจก่อนว่าเจ้าตัวโครงสร้างหน้าที่ <coughs> นะครับ มันทำการ gen ให้เราเนี่ยเป็นยังไง ผมขออนุญาตที่จะ reset ตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค หน้าแรกก่อน อันนี้ก็จะเป็นหน้า home คราวก่อนที่เราทำเอาไว้นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ source แล้วก็แอป แล้วก็มีเพจถูกต้องไหมตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็น root route นะครับ หรือหน้าหน้าแรกเลยหน้าหลักเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เขียนโค้ดเป็น React ง่ายๆ return นะครับ เจ้าตัวหน้า home ออกไปนะครับ ผมจะย่ออย่างนี้แล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ ก็ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเราแก้อะไรตรงนี้เนี่ยก็จะมีผล อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับคราวนี้เกิดเราบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยนะครับ อยากจะเพิ่มหน้าเข้าไปทำยังไงนะครับนะครับ โดยหลักการเนี่ยนะครับ ก็เราสามารถทำการเพิ่มหน้าได้ในการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ในโฟลเดอร์นั้นน่ะต้องมีไฟล์เฉพาะที่ชื่อว่า page นะครับ .tsx ถ้าเราเขียนเป็น TypeScript ผมจะทำการลองอสร้างนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ dashboard สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ชื่อว่า dashboard นะครับ แล้วก็ใน dashboard เนี่ยนะครับ เบื้องต้นก่อนผมจะยังไม่สร้าง setting นะฮะผมจะสร้างไฟล์ชื่อว่า page ขึ้นมา ซึ่งย้ำว่าเป็นชื่อเฉพาะนะครับ page ไม่มี s นะครับ อันนั้นก็ใช้คำสั่งในการ generate นะครับ ก็คือ ts นะครับ rfc แบบ TypeScript นะครับผมจะทำการตั้งชื่อหน้านี้ว่า dashboard แล้วกันนะครับ save ครับ เอาล่ะ อันนี้จะส่งผลทำให้เจ้าตัว Next.js Server เนี่ยนะครับ มันทำการ generate เจ้าตัวหน้านี้ขึ้นมาที่ฝั่ง Server เราเลย ตัว component เนี่ยนะครับ ของตัว Next.js เวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเป็น Server Component เกือบหมดเลย หรือพูดง่ายๆคือมีการ render ที่ฝั่ง Server เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของอแบบใหม่เนี่ย ถ้าเกิดจะ render ที่ฝั่ง Client เนี่ย มันจะมีkeyword ตัวนึงที่ชื่อว่า use นะครับ แล้วก็ client นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าในเคสนี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย ส่วนมากคืออทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ render ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์หมด คราวนี้นะครับ เราก็จะมาดูที่ว่า เออ หน้า dashboard มีไหมนะครับ แล้วก็ slash ครับ แล้วก็ dashboard ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหน้า dashboard ละเห็นไหมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการจะสร้างหน้าย่อยอีกถูกป่ะนะครับ ก็คือตามตรงนี้เขานะครับ มี setting ถูกต้องป่ะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์เรียกว่าการ nest ก็ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะเราจะก๊อปตรงนี้มาหรือจะสร้างไฟล์เพิ่มอีกอันนึงก็ได้นะครับ ชื่อว่า page เหมือนกันนะครับ อยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์เป็น tsrfc นะครับแบบนี้เข้าไป ผมตั้งชื่อว่า setting นะครับ มี s นะอันนี้ส่งผลทำให้นะครับ dashboard ก็ยังคงเรียกได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา slash นะครับ setting ที่มี s นะครับ ก็จะวิ่งเข้าสู่หน้าด้านในได้ด้วย อันนี้คือวิธีการเขาเรียกว่า เหมือนกับ โทษทีครับวัดกินนะครับ วิธีการในการเขาเรียกว่านิยามเราของเขานะครับ ก็คือเราต้องมีการสร้างไฟล์ชื่อว่า page ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถสร้างที่ตรงบริเวณ root ได้ ไม่งั้นมันจะไปชนกับตัวตัวเขาเรียก root route หรือ root page นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการจะสร้างเป็นหน้าย่อย เราต้องสร้างเป็นโฟลเดอร์มาก่อน แล้วก็ในแต่ละ sub folder เนี่ยเราก็สร้างเป็นลักษณะของไฟล์นะครับที่ชื่อว่า page ขึ้นมาคราวนี้ถ้าเกิดเราอย่างนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นการ nest ถ้าเกิดเราต้องการจะสร้างอีกหน้าหนึ่งเช่น about us ทำไงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ about us แล้วเราก็ new ขึ้นมานะครับ เป็น page dot tsx แบบนี้ tsrfc นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป about us นะครับ save อันนี้ก็จะส่งผลทำให้นะครับ ก็จะมี route ที่ชื่อว่านะครับนะครับ about us ตามชื่อโฟลเดอร์เลยนะฮะ ขึ้นมา เห็นนะนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ about us เอาละในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เพื่อให้เราเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าเรา define routing ขึ้นมายังไงขึ้นมายังไงง่ายๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ